วันนี้เรามาอัปเดตต้นหมากกันนิดนึง หลังจากที่ไม่ค่อยได้เข้ามาในสวนเลยนะฮะ เราก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของต้นหมากของเรา โอ้ เขาแตกยอด ต้นเขาก็สมบูรณ์ดีนะฮะ ตอนนี้เราก็ให้น้ำเขาหนึ่งอาทิตย์ <laughs> หลังจากหนึ่งอาทิตย์นะฮะไม่ได้ให้น้ำเขาเลยนะครับ แต่ว่าก็เขาก็อยู่ได้นะ เพราะว่าต้นหมากเนี่ยเขาใช้น้ำไม่เยอะหรอกนะครับ ต้นเขาเล็กๆเนี่ยเขายังใช้น้ำไม่เยอะ แล้วก็ให้เขาแค่พอประทังไปก่อน เพราะว่าผมคิดว่ารากต้นหมากนี่น่าจะไปไกลนะครับ แล้วก็ให้น้ำเขาแหละ หนึ่งอาทิตย์เอาให้ครั้งหนึ่ง ให้เพื่อนๆดูครับนี่ครับ โอ้โห คือรบกับหญ้าไม่ไหวเลย หญ้าเยอะมากนะฮะ วันนี้ก็เข้าสวนแล้วก็ทำการรดน้ำต้นหมากของเรา <laughs> เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะ ไหนว่าต้นหมาก <laughs> คือมันก็มีต้นเล็กแล้วก็ต้นใหญ่นะ ต้นเล็กก็เพิ่งแซมไปใหม่ ต้นใหญ่นี่ก็เป็นชุดแรกๆที่ผมปลูกไป ชุดแรกๆเขาก็โตดีนะ เขาก็มีร่างกายที่สมบูรณ์ สุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ แข็งแรงดีนะครับ ก็จะมีต้นลำต้นใหญ่แล้วก็จะมีแตกกิ่งก้านสาขาขึ้นมา เนี่ยครับ อืม เขาก็จะแตกกิ่งก้านสาขาขึ้นมาใหม่ๆ สวยๆ ก็ในระดับนี้น่าจะอยู่ประมาณ สามสิบ เซนละ ก็จะมีต้นที่ใหญ่ก็มีนะครับ ต้นที่เล็กก็เราก็จะแซมไปใหม่ก็มีนะครับ แซมไปใหม่ แซมไปใหม่เขาก็เขาก็โอเคนะ เห็นไหมครับ เขาก็เริ่มเจริญงอกงามขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่เราแซมไปได้ประมาณหนึ่งเดือน ก็มีต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ ต้นไหนตายเราก็แซมไปแซมไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะครบนะครับ ถ้าเขาออกมาแบบนี้แล้วเนี่ย ผมคิดว่าเขาน่าจะรอดตายแล้วแหละ เพราะว่าลำต้นเขาดูแข็งแรงแล้วก็มียอดใหม่ขึ้นมาแบบสมบูรณ์สมบูรณ์ นี่ครับสวนหมากของผมนะฮะ เกือบสามร้อยต้น ตอนนี้ก็ค่อยๆแซม ค่อยๆชำเข้าไปเรื่อยๆ ส่วนเรื่องรบกับหญ้านั้นรบไม่ไหวเลยนะครับ นี่ฮะ แล้วก็แซมเข้าไปใหม่เนาะ ใบก็จะเหลืองๆนิดๆ ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเนี่ย วันนี้หนึ่งอาทิตย์ได้รดน้ำเขา อืม บางต้นก็สุขภาพดี บางต้นก็สุขภาพยังดูอ่อนแอนะครับ บางต้นก็ใหญ่ใหญ่ ชุดแรกๆนะ ชุดแรกที่ปลูกไปนี้ก็น่าจะได้ประมาณเกือบปีแล้วแหละ เขาก็จะสูงประมาณห้าสิบเซนละ จากพื้นดิน ก็ถือว่าใช้ได้นะ ลำต้นใหญ่อวบดี แล้วก็มียอดใหม่ขึ้นมาสวยงาม ผมจะต้องรีบเร่งให้น้ำเขานิดนึง เพราะว่าต้องการให้เขาโตไวๆ แล้วก็ เพื่อจะให้เขาหนีฝนในช่วงที่หน้าฝนกำลังจะมาถึงด้วย เพราะว่าเดี๋ยวฝนมาเนี่ยนะเดี๋ยวน้ำมันจะก็มีท่วมเป็นบางส่วนเนาะ นะครับถ้าเกิดว่าน้ำท่วมขึ้นมาเดี๋ยวเขาอาจจะตายได้ แต่ว่าตอนเนี้ยถ้าเราให้น้ำเขาแล้วก็ให้เขาโตดีนิดนึงเนี่ย อืม มันก็จะ หนีน้ำได้พูดง่ายๆนะครับถ้าเขามีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็เขาก็ไม่กลัวน้ำละ วันนี้ผมก็เดินในสวนนะฮะก็ ทำหญ้าไปในตัวด้วย ถากๆตรง ถากหญ้าตรงโคนเขานิดนึง จะให้เพื่อนๆดู นี่ครับ เขาก็แข็งแรงดี ชุดแรกๆที่ปลูกนี่แข็งแรงมากนะฮะก็มีบางต้นที่ตายนะแล้วก็บางต้นที่อ่อนแอแล้วก็ปลูกแซมเข้าไปใหม่เนาะ ก็ถากหญ้าตรงโคนให้เขานิดนึงวันนี้รดน้ำ ทำหญ้า เสร็จแล้วครับใช้เวลาครึ่งวัน <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะผมก็จะต้อง เอ่อช่วยทางรถหน่วยงานอบต.นะเพื่อช่วยยกพ่อขึ้นเตียงของรถ อบต.ที่รถอบต.จะไปส่งพ่อไป ตรวจสุขภาพ ที่โรงพยาบาล ผมก็เลยจะต้อง อยู่บ้านอีกหนึ่งวันพรุ่งนี้ก็คงจะเดินทาง ช่วงเย็นๆอาจจะไปเดินสายถ่ายคลิปต่อนะครับ นี่ ก็ยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างสักเท่าไหร่นะ <laughs> แต่ ที่เห็นนะครับก็คือคิดว่าเขามีโอกาสรอด แทบจะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเพราะว่าต้นที่ตายเนี่ยผมก็แซมไปใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะอย่างเช่นต้นนี้นะเขาต้นเก่าเขาตายนะครับผมก็แซมไปใหม่ ต้นใหม่เขาก็จะเจริญงอกงาม เราใส่ปุ๋ยรดน้ำนะครับ ต้องการให้เขาโตไวๆเพื่อจะหนีน้ำนะครับเพราะว่าที่ผมเนี่ยมันจะค่อนข้างต่ำนิดนึงเวลาฝนตกน้ำมันจะท่วมนะครับแต่เมื่อเราขุดรางแล้วเนี่ย น้ำท่วมก็ไม่เป็นไรนะฮะ ท่วมแค่วันเดียวนะอีกวันหนึ่งเขาก็ น้ำเขาก็ไหลออกไปแล้วแหละ แต่เราก็จะต้อง คอยดูแลเขาด้วย นี่ดูดิ ต้นเขาแข็งแรงสมบูรณ์นะครับมียอดออกมาใหม่ใหญ่เบิ่มเลยเห็นไหมครับ เออ ให้น้ำเขานิดนึงต้นเขาใหญ่แล้ว ต้นใหญ่ก็ต้องให้น้ำเยอะหน่อย ผมใช้สาย พี อี นะครับแล้วก็ใช้หัวน้ำหยดเอา ต่อหัวน้ำหยดเดิน ใส่น้ำ เปิด ปิดด้วยหัวน้ำหยด ก็สามารถปรับ แรงดันของน้ำได้นะครับจะปรับมากปรับน้อยก็ได้เนี่ยฮะ ตอนเล็กๆเขายังใช้น้ำไม่เยอะนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าต้นหมากเนี่ยคน ทั่วๆไปเขาก็จะพูดว่าต้นหมากมันไม่ได้กินน้ำเยอะ แล้วก็ให้เขาเพื่อมีความชุ่มชื้นหน่อยแหละนะฮะ ให้น้ำเขานิดนึงเขาก็จะมีสุขภาพที่ดีนะผมคิดว่าอย่างนั้น โอเควันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม สวนหมากของผมนะครับ อันนี้ก็รดน้ำในสวนอยู่ ดูในสระผมดิ น้ำก็จะใกล้แห้งแล้วแหละ <laughs> แต่ไม่รู้ว่ามันจะแห้งหรือเปล่า ตอนนี้มีต้นดอกบัวขึ้นมาด้วย มันขึ้นเอง ไม่รู้มันมาได้ยังไงนะฮะ น่าจะเป็นแบบว่าเมื่อก่อนเนี่ย ทางพ่อผมเขาคงจะเอามาปลูกไว้ วันนี้ดูดน้ำไปรู้สึกว่าน้ำลดไปประมาณ อ่า น่าจะฝ่ามือหนึ่งนะฮะ ดูดตั้งแต่เช้า ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มเที่ยงแล้วแหละ ก็รดน้ำให้เขานิดหนึ่งนะครับ ต้นที่เราแซมไปใหม่เนาะ เราจะอยู่ด้านนี้นะครับ เขาก็โตของเขาตาม ตามภาษาเขาแหละนะ เพราะเขาเขาเป็นต้นไม้ที่โตช้านิดหนึ่ง นี่ <laughs> รดน้ำเขานิดนึง เขาจะได้มี เฮ้ย สุขภาพที่แข็งแรง ต้นไม้นะผมคิดว่าเขาจะอยู่ได้เพราะน้ำ เพราะปุ๋ยอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเขามีปุ๋ยมีน้ำดีเนี่ยเขาโตไวแน่นอน เราก็ต้องดูแลเขานิดนึง นี่ก็รดน้ำตั้งแต่เช้าเที่ยงละ โอเคจะขึ้นบ้านแล้ววันนี้นะครับ พาเพื่อนๆมาชมสวนหมากของผม นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเป็นช่วงตอน อ่า เย็นๆนะครับ ผมก็จะเดินทาง น่าจะมุ่งหน้าไป แถวๆจังหวัดชลบุรีก่อน แล้วก็อาจจะเข้ากรุงเทพด้วย ยังไม่รู้เลยว่าโปรแกรมจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวคอยติดตามชมกันแล้วกันนะฮะ ฝากไว้ด้วยครับ นี่ครับ สวนหมากของผมนะฮะ เขาก็มีความเจริญเติบโตดี บางต้นก็ใหญ่ใหญ่นะฮะ ออกใบกิ่งก้านสาขามาใหม่ใหญ่โตมโหฬาร <laughs> ดูดิ ก็โอเคดีนะครับนะฮะ ตรงนี้ก็หญ้ารกมากเลย จะพาเพื่อนๆเดินชมทางนี้ เห็นไหมครับ ต้นก็ใหญ่มากเลย อืม ห้าสิบเซนได้นะครับ ต้นเขาก็อยู่แถวๆนี้นะ ต้นเขาก็จะอวบใหญ่นะฮะ แต่เดี๋ยวผมก็จะตัดหญ้าให้เขาหน่อยหนึ่ง ต้นอวบใหญ่ แถวนี้รู้สึกว่าเขาจะเจริญเติบโตดี แล้วก็ไม่มีตายเลยด้วยนะครับ น่าจะมีแค่ต้นเดียวหรือเปล่า นอกนั้นเขาก็ไม่มีตายเลย อยู่ใกล้บ้านฮะตรงนี้ โอ้ ต้นใหญ่มากเลยเห็นไหมครับ นี่ ต้นใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลย สูงประมาณห้าสิบเซนได้ นี่ดู โอ้โห แข็งแรงครับนะฮะ จะมีตายอยู่แค่ต้นเดียว รู้สึกว่าจะเป็นต้นนี้นะครับ ผมเอามาแซมใหม่นะ แซมใหม่แล้วก็รดน้ำเขานิดนึงนะฮะ เขายังเหลืองๆอยู่นะ ยังไม่ฟื้นนะครับ ดูดิ นี่โอ้ย ถ้าได้อย่างนี้ทั้งสวนนะผมก็สบายแล้วนะฮะช่วงนี้ก็ต้องดูแลเขาหน่อยหนึ่งนะเพราะว่าต้นเล็กๆเนี่ยเขายังไม่โตเท่าไหร่เราก็ต้องพยายามหมั่นดูแลเขานิดนึง ให้เขาโตไวๆเดี๋ยวเขาโตได้ทั้งสวนก็โอเคแล้วนะฮะ เห็นไหมดูยอดมาใหม่ ใหญ่โตมโหฬาร อีกประมาณห้าปี <laughs> ห้าปีของเขานะครับกว่าจะมีลูกได้ นี่ โอ้โหต้นนี้ใหญ่มากเลยดูดิ นี่แล้วก็ เอามีดขอนะฮะ ถากถากโคนให้เขานิดนึงเพราะว่าหญ้ามันรก ถากไปก็ต้องระวังสาย พี อี เราด้วยนะเพราะว่าสาย พี อี ผมไม่ได้เดินในระบบใต้ดินเนาะ ก็คือจะเดินบนพื้นดินเลย มันก็มีปัญหานะครับถ้าเดินบนพื้นดินก็คือหนู นะครับพวกหนูพวกสัตว์ต่างๆมันก็จะมากัดสาย พี อี เราขาดได้เราก็ต้องคอยต่อเอานะแต่ก็ ผมก็ใช้วิธีการแก้ก็คือใช้ กรงดักหนูเอามาดักหนูนะครับ <laughs> แต่ว่าไม่ได้ดักเอาไปแกงอะนะดักแล้วก็เอาไปปล่อยนะครับ รู้สึกว่าเขาเยอะเหลือเกินก็ต้อง กำจัดกันนิดนึง อืม โอเคละแล้วก็ต้นเขาก็แข็งแรงเห็นไหม ผมใช้ปุ๋ยน่าจะเป็นสูตรเสมอนะ น่าจะเป็นสิบหก สิบหกหรือเปล่า สูตรเสมอเนี่ยดูดิ แข็งแรงดีนะครับถ้าได้อย่างนี้นะโหยหายห่วงแล้วต้นเขานี่ต้นนี้น่าจะประมาณเมตรหนึ่งได้แล้วนะครับ ชุดที่ ปลูกไปชุดแรกเลยนะครับไม่ตายนะชุดนี้นะ ที่ผมรดน้ำนะครับเพราะว่าผมต้องการให้เขามีความชุ่มชื้น เพราะว่าถ้าเขามีความชุ่มชื้น เขาก็จะโตไวเนาะ รดเขานิดนึงเพราะว่าผมมีสระน้ำอยู่แล้วไง มีขอไม่คมละ <laughs> เอาไปถากหญ้าตั้งแต่เช้า เขาก็โอละ ตอนนี้ก็เพิ่งปลูกไปใหม่นะได้ก็ปลูกใหม่ได้นะครับนี่ รอดแล้วแหละ นี่ ห้าสิบเซน อันนี้ประมาณเกือบหนึ่งเมตร ทำหญ้าให้เขานิดนึง เดินลงไปสวนก็ถือมีดขอไปด้วยนะ นี่แหละครับ อาชีพ หลักของผมในอนาคต <laughs> อาชีพหลักในอนาคตนะฮะผมจะต้องทำสวน คือเวลาเราแก่แล้วเรา เอ่อจะต้องอยู่กับบ้านแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าเราไม่มีอาชีพรองรับในตอนแก่นั้นก็ลำบากเนาะ อาชีพทำสวนก็เป็นอาชีพหนึ่งที่มีรายได้พอเลี้ยงตัวได้นะครับ แล้วก็ ไม่ต้องไปโลดแล่นอะไรมากมาย ในช่วงนี้ ยังเป็นหนุ่มยังเป็นวัยรุ่นอยู่ เฮ้ย ใช่เหรอ <laughs> เราก็ยังเที่ยวได้แล้วก็ เที่ยวกันไปก่อนนะ แล้วก็ทำงานไปด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดในอนาคตนะ อาชีพที่เราทำอยู่ในปัจจุบัน ถ้ามันไม่โอเท่าไหร่ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนอาชีพมาเป็นชาวสวนแบบเต็มตัวได้นะครับ ก็คือทำเผื่อไว้นะครับ เดี๋ยวนี้ต้องทำอะไรที่มัน หลายๆอาชีพนะฮะ ทำอาชีพเดียวอยู่ไม่รอด ดูต้น มะม่วงกระแตมากเลย ลูกดกมากนะครับ ดูดิ จะให้ดูครับแต่ละต้น ก็รดน้ำให้เขาหน่อยหนึ่งนะ อาจจะมีเชื้อราเกิดขึ้นก็มีเนี่ย เชื้อรา แต่ลูกเขาดกมากนะครับ ให้ดูต้นนี้โคตรดก ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรเนี่ย ดูดิ โคตรดกเลยอ่ะ โห เดี๋ยวจะต้องใช้ไม้ค้ำแล้วอ่ะ คือเขาดกจัดเลย <laughs> ดูลูกเลย เต็มต้นเลย กระแตจริงๆ โอ้โห ปีที่แล้วก็ต้องใช้ไม้ค้ำนะครับ เดี๋ยวปีนี้ก็ใช้ไม้ค้ำอีก <laughs> เพราะถ้าไม่เอาไม้ค้ำไม่ได้นะลูกก็ติดดินเลยนะครับ เพราะลูกเขาเยอะมากเลย กระแตมากเลย ดกจริงๆ ต้นนี้ โอเคครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมสวนของผม ก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย อาชีพการทำสวนก็เป็นอาชีพหนึ่งที่มีรายได้ในอนาคต เราแก่ตัวมาเราก็จะได้มี รายได้ที่หล่อเลี้ยงชีวิตเราได้โดยที่ไม่ต้องทำงานเยอะนะครับ โอเค อาชีพชาวสวนครับผม สวัสดีด้วยนะจ๊ะ ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ ฝากกดติดตามด้วย ฝากกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย